เอากุญแจสอนนี่ อาติ๊ก ไหมสอนทำไหม ติ๊กจะทำ
ว้าว อ๋อ
นี่อีกอันหนึ่ง อ่าโอเค
อ๋อ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ ดูไงนะสามหกดูอย่างนี้ใช่ไหมคะเจ็ดแปด เก้า
ต้องถาม
ดูไหนคะดูยังไงเนาะอ๋ออ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอเค โอเคค่ะ <chuckles>